สุดช็อก เจ ศุภกาญ ลูกชายเจี๊ยบ กาญจนาภรณ์ เสียชีวิตแล้ว เป็นข่าวช็อกวงการบันเทิงอีกแล้วสำหรับข่าวการสูญเสียสำหรับกรณีล่าสุดของคุณเจ ศุภกาญ ปลอดภัย ศิลปินและอดีตดีเจคลื่นอารมณ์ดี เก้าสิบแปดจุดห้า กู๊ด เอฟ เอ็ม ลูกชายของเจี๊ยบ กาญจนาภรณ์ ปลอดภัย อดีตดารานักแสดงและผู้จัดละครทางช่องเจ็ด ซึ่งได้นอนเสียชีวิตคาบันได โดยเมื่อเวลาประมาณตีสอง ตำรวจสน.คลองตัน เจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐาน แพทย์เวรโรงพยาบาลจุฬา และเจ้าหน้าที่มูลนิธิร่วมกตัญญู เข้าตรวจสอบเหตุชายผูกคอตายกับราวบันไดชั้นสามของบ้านพักส่วนตัวจนเสียชีวิต ภายในหมู่บ้านหรูย่านพัฒนาการเขตสวนหลวงกรุงเทพมหานคร ภายในบ้านพบร่างของเจ ศุภกาญ ลูกชายของเจี๊ยบ กาญจนาภรณ์ นอนเสียชีวิตคาบันได โดยมีเชือกไนล่อนเส้นใหญ่พันรอบคอ ใกล้กันพบมีดทำครัวตกอยู่ และจากการตรวจสอบร่องรอยบาดแผลภายนอกไม่พบร่องรอยบาดแผล พบแต่รอยช้ำรอยลำคอ เบื้องต้นพบว่าเจอยู่บ้านกับพี่น้องรวมกันสามคน ช่วงเย็นเมื่อวานนี้โดยคนในครอบครัวออกจากบ้านไปดูธุรกิจอาหาร เหลือเพียงเจอยู่บ้านตามลำพัง แต่เมื่อคนในครอบครัวกลับมาบ้านตอนกลางดึก ก็พบว่าเจผูกคอกับราวบันไดแล้ว เบื้องต้นทราบกันว่าเจมีอาการป่วยเป็นโรคไบโพล่าต้องกินยาอยู่เป็นประจำ สำหรับร่างของเจจะถูกส่งไปชันสูตรที่ภาควิชานิติเวชศาสตร์ โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ตามขั้นตอนก่อนให้ญาตินำร่างกลับไปประกอบพิธีทางศาสนาต่อไป ทางคุณเจี๊ยบกาญจนาภรณ์ คุณแม่ของคุณเจ ได้บอกว่าเป็นการเสียใจครั้งใหญ่สำหรับครอบครัว เพราะก่อนหน้านี้ยายเพิ่งจากไปแค่สามปี และปีนี้ก็เป็นลูกชายคนกลางอีก ทุกคนเสียใจมาก ทำให้ทุกอย่างมันแน่นไปหมดตั้งแต่โควิด เราก็ช่วยกันทุกอย่าง เป็นสิ่งที่เขาสร้างขึ้นมาเพื่อที่จะประคองให้มันดีขึ้น และเป็นกำลังใจให้เขาว่าสิ่งที่เขาสร้างขึ้นมามันได้จริง แต่เขาก็อยู่ในอาการ เขาอยู่ในความสงบแล้ว มันเป็นกระบวนการของโลกนี้จริงๆ ซึ่งอย่างไรก็ตามนะครับผม ทางช่องของเราก็ต้องขอแสดงความเสียใจต่อการจากไปของคุณเจ ศุภกาญ และขอแสดงความเสียใจกับทางครอบครัวด้วยนะครับ ที่ต้องสูญเสียบุคคลที่เป็นที่รักไปอย่างกระทันหัน ส่วนในเรื่องพิธีการต่างๆ หากมีอะไรคืบหน้า ทางเราจะมารายงานให้ทราบต่อไปนะครับผม